นะเพราะว่าเอเชียเราก็เกิดจากเอเชียเราอยู่ในเมืองไทยใช่ไหมฮะ พอเราไปอยู่ต่างชาติเนี่ยมีความรู้สึกว่า culture เนี่ยไอการที่จะไปเรียนรู้ culture ฝรั่งเนี่ยไปอยู่ในบ้านเมืองเขาเนี่ยเอ่อเราจะได้ในมุมที่เราไม่เคยเห็นในเมืองไทยนะครับเราจะลึกมากขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไปเรียนต่างประเทศ หรือไปทำงานต่างประเทศเนี่ยมันจะทำให้เรามีประสบการณ์ตรงเนี้ยนะพอเรากลับมาเนี่ยเราก็จะเข้าใจ เอ่อในมุมของชาวตะวันตก ว่าเขามีแนวความคิดหรือมีพฤติกรรมอย่างไรในการดำเนินชีวิตนะแล้วมาประกอบกับภาพของการบริการแบบไทย ซึ่งเรามีความโดดเด่นอยู่แล้วเป็นเอกลักษณ์ของชาติอยู่แล้วว่าบริการแบบคนไทยนี่คือบริการที่คนต่างชาตินิยมชมชอบ เราสองภาพมาประกอบกัน นะครับเอาบริการที่เป็นเลิศบวกกับประสิทธิภาพในการทำงานของชาวตะวันตก มาประกอบกันเป็นจิ๊กซอว์เป็นภาพในการทำงานของเรา
คุณผู้ชมคะตอนนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะ จากเมื่อสักครู่นั่งกันอยู่ในห้องอาหารค่ะ ตอนนี้เราก็ยังคงพูดคุยกับคุณเมย์อยู่นะคะ แต่ว่าเราออกมานั่งบริเวณสวน เป็นหน้าโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลดั้งเดิมเลย ตึกนี้กิบตั้งแต่ปีเท่าไหร่คะ
ใช่ หนึ่งแปดเจ็ดหก ครับ
โอ้โหหนึ่งแปดเจ็ด
นะฮะปีนี้ก็ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าปีแล้ว ดั้งเดิมเลยข้างหลังเราเนี่ย สวยมาก
ค่ะ
สมัยก่อน แปดสิบ ปีที่แล้วต้องมาทางเรืออย่างเดียวนะ ถนนไม่มี
อ๋อ
ถนนมีสมัยรห้า
ค่ะ เรียกว่าสวยงามนะคะ
<chuckles>
แล้วก็เป็นจุดแลนด์มาร์คของโรงแรม่แห่งนี้เลยค่ะ
ครับ ใช ใช่แล้ว
มาพูดคุยกันต่อคุณเมย์คะ
ครับ
ทำไมอยู่ดีถึงตัดสินใจที่จะไปเรียนเรียกว่าระยะสั้นที่เนเธอร์แลนด์คะ
ใช่ เอ่อ ผมคิดว่าการทำงานโรงแรมเนี่ย ถ้าเรามีโอกาสได้ มีโอกาสไปทำงานหรือไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ย มันจะ เอ่อ ส่งผลให้เรามีความเข้าใจในเรื่องของวัฒนธรรมของชาวต่างชาติเนาะ เพราะว่าการทำงาน Hospitality เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการที่เราจะต้อง เข้าใจว่าแต่ละชาติเนี่ยเขามี culture อย่างไรนะครับ มันทำให้เราลึกขึ้นในสิ่งที่เราทำ นะครับ เราทำให้เราเข้าใจมากขึ้นในสิ่งที่ เอ่อ เวลาเราพูดคุยกับลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย เราก็สามารถที่จะพูดคุยได้อย่างถูกจังหวะจะโคนเนาะ ไม่ได้เข้าไปพูดในเรื่องที่เขาไม่ควรอยากจะฟังเราอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทำให้เข้าใจเขามากขึ้นมากกว่า
อืมค่ะ ตอนไปที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ เป็นเรียนระยะสั้นหลักสูตรนานแค่ไหนคะ
ประมาณ ประมาณถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณสัก หกถึงแปด สัปดาห์เกือบสอง เดือน
จริงๆ ก็ทำงานในสายโรงแรมมาค่อนข้างตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ ครับ
อะไรมันดลใจอยู่ดีอุ๊ยต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมแล้ว
นอกจากเรื่อง culture แล้วเนี่ยผมคิดว่า เราโตมาจากสายปฏิบัติงานเนาะ เราไม่ได้มีโอกาสได้ศึกษาทางทฤษฎีเลย ผมคิดว่าถ้าจะเข้าใจสิ่งที่ทำมากขึ้นเนี่ย การศึกษาช่วยได้ เพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยคุณครูก็เคยสอนสมัยเรียนมัธยมปลายว่าการศึกษาทำให้คนองอาจ เพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยนอกเหนือจาก ที่เราเรียนรู้ทุกวันในการมาทำงานเนี่ย การศึกษาตามขั้นตอนก็เป็นสิ่งที่เราเอ่ออยากจะทำตลอดเวลานะครับ และนั่นก็คือหนึ่งหนึ่งในโอกาสนั้นเกิดขึ้นเราก็ไม่ไม่คิดที่จะต้องมานั่งตัดสินใจว่าจะไปหรือไม่ไป ตัดสินใจไปเลยนะครับ ก็เพื่อที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจสิ่งที่เราทำมากขึ้น พอเข้าใจเสร็จปุ๊บ มันทำให้เราสามารถพัฒนาได้ไงคุณกิฟต์ ถ้าตราบใดที่ยังไม่เข้าใจเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ นะครับเรารู้ว่า logic ของในในการทำเนี่ยมันคืออะไร และมีทฤษฎีอะไรในการทำสองภาคที่มาประกอบกันเสร็จปุ๊บเราพามันไปไปข้างหน้าได้อีก
อืมค่ะ พอไปเรียนแม้ว่าเป็นหลักสูตรระยะสั้นแต่มันก็ต้องมีการปรับตัวปรับอะไรบ้าง
ครับ ใช่
ปรับตัวอะไรบ้างคะ
โอ้ อาหารอันดับแรกเพราะว่าเอ่ออาหารชาวตะวันตกเนี่ยของเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาก็จะมีอาหารประจำชาติของเขาเนาะนะฝรั่งเองมามามาเมืองไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับน้ำพริกต่างๆ แต่ของเราก็ว่าเราอร่อย ก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการที่จะคุ้นเคยกับการรับประทานนม รับประทานขนมปัง รับประทานปลาแฮริ่งนะครับ ก็สักระยะหนึ่งแต่ก็ก็ปรับได้ก็ปรับได้
หลักสูตรระยะสั้นที่ไปเรียนนะคะเขาเน้นการเรียนการสอนเรื่องอะไรคะเรียนนานเท่าไหร่ด้วย
เอ่อหกถึงแปดสัปดาห์ก็เน้นไปในมีอยู่ประมาณสามโมดูลนะครับ ก็เน้นไป Front Office เอช อาร์ Marketing แต่ผมก็จะลงเรียนในเรื่องของ เอฟ แอนด์ บี เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเราก็จะมีกลุ่มคนซึ่งเรียน เอฟ แอนด์ บี ไปด้วยกัน หรือหรือทำงาน เอฟ แอนด์ บี ด้วยกันเนี่ยก็มาอยู่ในห้องเดียวกันห้องผมประมาณสักสี่สิบกว่าคนนะครับมีร่วมประมาณร่วมประมาณถึงทั้งทั้งทั้งคลาสเนี่ยสามสิบสองสัญชาติ สนุกมากนะครับวันวันกลับนี่เรามีจัด farewell party กันแล้วหนึ่งในหัวข้อในการจัดเตรียมไปก็คือต้องมีชุดประจำชาติไปด้วย เรามีจัดก็สนุกมากถ่ายรูปกันแบบโอ้ว้าวเรามีชาติอะไรเยอะแยะไปหมดเลยในโลกนี้ซึ่งซึ่งทำให้เรามี
ค่ะ
connection มี network นะครับทุกวันนี้สองถึงสามท่านยังติดต่อกันอยู่
ค่ะ
ครับ
คุณเมย์มองว่าแม้ว่าเป็นการไปเรียนหลักสูตรระยะสั้นนะคะแต่มันให้อะไรกับเรากลับมาบ้างคะ
ครับ โอ้เยอะเลยนะครับ
แค่สองเดือนยังบอกว่าเยอะเลยใช่ไหม
เยอะมากครับขนาดสองเดือนเนี่ยสิ่งที่เรากลับมาเนี่ยเรามองเรากลับมาพร้อมกับมาทำงานที่โรงแรมโอเรียนเต็ลพอกลับมาปุ๊บเราเห็นทุกอย่างไม่เหมือนเดิม เราเห็นทุกอย่างชัดขึ้นนะครับ อย่างที่บอกเราเกิดจากความเข้าใจ เรามีทฤษฎีในการที่จะพัฒนางานที่เราทำอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น พูดง่ายๆว่าถ้าแปลให้มันง่ายๆก็คือว่าเรามีหลักคิดดีกว่า เรามีหลักคิดว่าอ่าจะทำให้จาก A เนี่ยจะให้กอไก่และมันดีกว่ากอไก่ปัจจุบันเนี่ยหลักคิดมาจากวิธีการที่เราไปเรียนหนังสือมา มันทำให้เรามีกระบวนการคิดที่เป็นรูปธรรม ถูกไหมฮะ การพัฒนาอะไรสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้เนี่ยต้องยอมรับว่าถ้าเราไม่มีหลักคิดที่เป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยความคิดมันจะถูกจัดเรียงไม่เป็นระเบียบ พอไม่เป็นระเบียบเสร็จปุ๊บโอกาสที่จะมาถักทอให้มันเกิดความเข้าใจอย่างตกผลึกเนี่ยมันต้องใช้เวลา แต่ถ้าการเรียนมันทำให้เราเรียงสาขาต่างๆ ศาสตร์ต่างๆ ให้เป็นระบบให้เป็นระเบียบ เข้าใจง่าย เข้าใจง่ายเสร็จปุ๊บเราสามารถสรุปได้ว่าขั้นตอนนี้เราจะพัฒนาอะไร ขั้นตอนนี้จะพัฒนาอะไร ให้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องการเรียนเนี่ยช่วยส่งเสริมในหน้าที่การงานแล้วนะคะต้องมาถามเส้นทางความสำเร็จของคุณเมย์ค่ะ
ครับ อืม อืม
กว่าจะก้าวมาถึงจุดนี้แล้วก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้าง
ครับ <laughs>
บอกมาว่าเรียกว่าเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการด้านฝ่ายอาหารและเครื่องดื่ม
ใช่ ครับ
คนแรกในรอบ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปีของโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพเลย
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปีใช่แล้ว ครับ ครับ
มาขนาดนี้ค่ะต้องขอนับถือเลยว่ามาไกลมากแล้วก็คือเป็นดาวโดดเด่นมากมามายังไงคะกับเส้นทางนี้
<laughs> ครับ ก็อย่างที่ผมเรียนบอกตั้งแต่ช่วงช่วงต้นน่ะนะฮะ อันดับแรกสำคัญที่สุดเราต้องค้นหาเสียงตัวเองให้เจอ นะครับว่าเสียงตัวเองต้องการทำอะไรในชีวิต แล้วที่เหลือเนี่ย พอค้นหาเสียงตัวเองเจอสิ่งที่มันตามมาในในลำดับต่อไปก็คือ อยู่จะต้องมี passion ในการทำงาน passion แปลว่าอะไร passion ผมจะแปลว่าความกระหายหมายมาดในการที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดสำเร็จ
ต้องกระหายเลยนะคะ
ต้องกระหายหมายมาดนะครับ แล้วก็มุ่งมั่นอยู่กับมันใช้คำว่าหมกมุ่นยังได้เลยนะครับ ไม่รู้ก็ถามนะครับ ไม่เข้าใจก็ก็ต้องอ่านหนังสือเพิ่มหรือค้นคว้าเพิ่มเพื่อทำให้เกิดความสำเร็จ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด ต้องมีความสม่ำเสมอ นะครับ เพราะความสม่ำเสมอเนี่ย ผมกำลังจะบอกว่า ถ้าเราทำงานดีเนี่ย มันไม่ใช่ดีเฉพาะหน้าฝนน่ะ มันต้องดีทุกหน้า ใช่ไหมครับ ความสม่ำเสมอแปลว่าเราต้องมีการควบคุมอารมณ์ที่ดี นะครับเราทำงานดีไม่ใช่เฉพาะวันที่เราอารมณ์ดี การการการทำอาชีพบริการเนี่ยมันเป็นมันเป็นการที่เรา มาทำงานเพื่อทำให้คนอื่นมีความสุข แต่ถ้าอารมณ์ของเราหรือผลงานของเราขึ้นอยู่กับอารมณ์ ขึ้นอยู่กับตัวแปรที่เกิดขึ้นหลังเลิกงานเนี่ยหรือระหว่างงานเนี่ย การบริการมันไปไหนไม่ได้ไกล เพราะฉะนั้น เราต้องเรียนรู้วิธีที่จะมีเครื่องกรองมะเร็งในอารมณ์ นะอะไรที่เข้ามาในชีวิตเรา เราเลือกที่จะมองในแง่บวกเสมอสำคัญที่สุดครับผมมีความเชื่ออย่างยิ่งว่า แนวคิดสำคัญที่สุด นะครับถ้าเรามีแนวคิดที่เป็นบวกเนี่ยชีวิตจะเป็นบวกตลอดแต่ถ้าเรามองชีวิตว่ามันคือชีวิตที่ไม่มีทางไปมันก็จะตันอยู่อย่างนั้นน่ะแต่ผมคิดว่าชีวิตมีทางออกเสมอนะครับนั่นคือสิ่งที่เราเอ่อเราเกิดมาทุกวันนี้ก็คือเพื่อที่หาทางออกกับชีวิตตัวเองนะครับขอให้มีสติกับมันเท่านั้นเองแล้วก็สนุกกับงานที่ทำที่เหลือมันก็เป็นการพบปะพูดคุยกับลูกน้องคุยกับลูกค้าคุยกับซัพพลายเออร์แล้วทุกวันในการพูดคุยการเรียนรู้เรียนรู้ ข้อมูลใหม่ๆเรียนรู้นิสัยใหม่ๆเรียนรู้เทรนด์ใหม่ๆของการทำอาหารและเครื่องดื่มมันก็จะอยู่กับตัวเราไปตลอดนะฮะทุกวันนี้มาทำงานมันเหมือนกับเรามาเรียนรู้ใหม่ทุกวันสนุกดี
อืมขนาดทำงานกับที่นี่มา สิบเจ็ด ปีแล้วยังรู้สึกเหมือนมามาเรียนหนังสือมารับอะไรใหม่ๆจริงเหรอ
ครับ เหมือนเริ่มทำงานเมื่อวาน <laughs> จริงๆมีความรู้สึกว่ามันผ่านไปเร็วมากเพราะมันสนุกไง
ค่ะ
อย่างที่ผมเรียนบอกครับว่า คือถ้าตื่นเช้ามาโอ้วันจันทร์โอ้ต้องมาทำงานผมว่าเปลี่ยนหางานใหม่เถอะแต่ก่อนที่จะหางานใหม่ต้องกลับไปที่คำถามที่เราถามกันตั้งแต่เริ่มต้นว่า ต้องทำยังไงกับชีวิตก็คือต้องหาเสียงตัวเองให้เจอก่อนว่าเราต้องการ ดำเนินชีอาชีพอะไรเป้าหมายในชีวิตคืออะไรคือชีวิตถ้ามันไม่มีเป้าหมายมันเหมือนกับ คุณคิดกับผมนั่งเรือไปด้วยกันแล้วมันไม่มีเข็มทิศมันไม่มีหางเสือเนี่ย มันจะไปไหนแล้วครับมันก็ขึ้นอยู่กับลมขึ้นอยู่กับคลื่นขึ้นไปถึงฝั่งปรากฏว่าอ้าวไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการก็ต้องถีบเรือออกมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาต้องลงทุนเพิ่มมันก็ไม่สนุกแล้วฮะแล้วเวลามันมีจำกัดอยู่แล้ว
ค่ะ กว่าจะก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับนี้ได้นะคะจุดนี้เนี่ยก็ต้องผ่านประสบการณ์มากมาย
ครับ ฮะ ครับ
คิดอยากให้ทางคุณเมย์แนะนำกับคนรุ่นใหม่ที่บอกว่าอยากทำงานในสาขาอาชีพด้าน
ครับ ครับ ครับ
การโรงแรมโดยเฉพาะด้านอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่พวกเขาต้องหาตัวเองก่อนคะ
ครับ ครับ สำคัญลองลองถามตัวเองครับทำประเมินตัวเองง่ายๆนะว่าตื่นเช้ามาวันนี้อยากจะพบปะพูดคุยกับคนอื่นหรือเปล่า นะเป็นคนที่ มี ทัศนคติในการดำเนินชีวิตในแง่บวกหรือเปล่านะครับ เป็นคนที่มีวุฒิภาวะในการที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีหรือเปล่านะครับ ถ้าตรงนี้มันมีคำถามเบื้องต้นแค่ สาม ข้อนี้เนี่ยชีวิตไปได้ เพราะการทำงานในอาชีพโรงแรมเนี่ย น้องๆบางคนบอกเรียนโรงแรมเถอะจบมามันง่าย เรียนง่ายครับเอาเรียนมีความยากง่ายแตกต่างกัน แต่ถ้าเรียนเพราะเหตุผลเพราะเรียนง่ายเนี่ย แล้วชีวิตออกมาใช้ชีวิตจริงๆเนี่ย การทำงานจริงในงานโรงแรม มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่ายอย่างที่คิด นะเพราะมันต้องเกิดจากความรู้สึกที่อยากจะทำจากข้างในฮะ นะเพราะมันเกิดจากข้างในเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ทำงานในแต่ละวันมัน มันไม่ได้เป็นความทุกข์ระทมอ่ะเพราะเรามาเนี่ยเรามาเพื่อทำให้ตัวเองมีความสุข ถ้าเราไม่สุขจากข้างในอ่ะ คุณกิฟต์ถ้าวันนี้ผมมีความเศร้าเนี่ยโอ้ทุกข์ระทมที่บ้านเนี่ยแล้วผมจะมาทำงานกิฟต์ก็มองตาผมบอก คุณเมย์ไม่ต้องยิ้มก็ได้นะคะ ดูเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกิน
ดูขัดหูขัดตาเหลือเกิน
<laughs> เหมือนพูดคุณมีความสุขแต่ by the book อ่ะ <laughs> ยิ้ม by the book เข้าใจไหมคือแบบมันต้องยิ้มมาจากข้างในอ่ะเพราะนั้นสำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องมีวิธีพูดเหมือนแบบพวกอุดมคตินะโอ้โหมันต้องเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆนี่คือเรื่องจริง นะครับถามว่าวันหนึ่งมีวันใดที่แย่ไหมทุกคนมีฮะวันแย่ๆในชีวิตเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะมีสติดึงความรู้สึกนั้น ดึงการดำเนินชีวิตอย่างนั้นกลับมาในความคิดได้ยังไงว่าเฮ้ ทางออกมันอยู่ตรงไหน แล้วพักเอาไว้มีทางออกแล้ว คิดเรื่องต่อไป คิดเรื่องที่ทำให้ชีวิตตัวเองเดินไปข้างหน้า มีความสุข พอมีความสุขเสร็จปุ๊บและการที่เป็นผู้นำในองค์กรสำคัญยิ่งกว่าอีก เพราะว่าเราจะถูกมองโดย ลูกน้องเรา เราจะถูกมองโดยคนอยู่ในองค์กรเรา มีอยู่วันหนึ่งผมเดินไปทำงานเนี่ยเดินในที่โรงแรมอย่างเงี้ย ลูกน้องทักพี่เมย์ขาพี่เมย์ไม่ยิ้มเลยบอกว้าว ขอบคุณมาก ผมบอกเรียกน้องเลยน้องพี่ขอบคุณมากนะ น้องคือมหามิตร ถ้าเจอพี่อย่างนี้ทักเลยนะปลุกให้พี่ตื่น เพราะบางครั้งเราก็ไม่รู้ตัวเองถูกไหมครับ เราหมกมุ่นกับข้อมูล เราหมกมุ่นกับความคิดในการที่จะทำโปรเจกต์ต่างๆ จนลืมนึกไปบางครั้งว่าเฮ้เราก็ยังอยู่ในอาชีพของการบริการคน เราไม่ได้ทำงานแบงค์แม้กระทั่งทุกวันนี้แบงก์ก็ต้องบริการยิ่งกว่าสมัยก่อนด้วยใช่ไหม
ค่ะ
และยิ่งมีงานบริการมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นผมมองว่า ตรงนี้คือสิ่งที่สวยงามที่สุดในอาชีพการบริการที่ว่า ตราบใดที่น้องนะครับทางบ้านเนี่ยค้นพบตัวเองเจอ แล้วว่าชีวิตหนูชีวิตผมนี่คือชีวิตผมมุ่งไปเลย นะครับสำเร็จแน่นอนขอให้มีความเพียรเท่านั้นแหละนะครับอย่าลดละในสิ่งที่ตัวเองมั่นใจว่าอันนี้คือเป้าหมายในชีวิต วันหนึ่งต้องสำเร็จสิ
สิ่งที่กิ๊บคุยไล่จากคุณเมย์มาตลอดทั้งรายการในวันนี้นะคะ คือว่า รูปแบบการเข้ามาทำงานด้านการโรงแรมของคุณเมย์เนี่ยกิ๊บใช้คำกล้าใช้คำนี้ว่าแตกต่าง
ครับ ครับ
จากรูปแบบปกติที่เราพบเห็นกันแบบตอนนี้
ใช
อ่ะเรียนจบม
่
หก ไปต่อการโรงแรมหรืออะไรมา
ครับ
อันนั้นก็จะเป็นวิถีทางที่หลายๆคนเลือก
ครับ
แต่กับบางคนเนี่ยมันมี ชีวิตที่ต้องเข้ามาโอกาสต่างๆเข้ามาแต่ละคนมันแตกต่างกันไม่เหมือนเหมือนกันแต่นี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ทำให้กิ๊บเห็นว่า
อืม ครับ ใช่ อืม
เราอาจจะไม่ต้องมีวิถีเหมือนคนอื่นแต่สิ่งที่เราต้องมีเหมือนกันกับคนทุกคนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ย
ถูกต้องครับ ครับ
คือคำว่าความกระหาย
หมายมาด
หมายมาด
อืม
ที่จะออกมาทำอะไรสักอย่างที่มันรู้สึกว่าตื่นมาแล้วอยากทำจังเลยมีความสุขจังเลย
ใช่ และสม่ำเสมอ มุ่งมั่นในสิ่งที่ทำ
อืม
อย่าจบปุ๊บสามอาทิตย์ไม่เอาแล้วเลิก ถ้าใช่แล้วมุ่งไป สำคัญที่สุดใช่ปุ๊บแล้วมุ่งไปเรื่อยๆ วันหนึ่งต้องสำเร็จ
อืม
นะครับ ต้องสำเร็จแน่นอน
ค่ะ วันนี้นะคะ
นะ
รายการไปเรียนนอกของเราค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณเมย์มากนะคะ คุณอิทธิพลวิจิตรสมบูรณ์ค่ะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายอาหารและเครื่องดื่ม
ครับ
โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับคุณกิฟต์ครับ ขอบคุณครับ
ช่วงต่อไปค่ะ เราไปพบกับเคล็ดลับดีๆในการเข้ามหาวิทยาลัยชื่อดังในต่างประเทศนะคะ กับช่วงเคล็ดลับเข้าท็อป สิบ ค่ะ คิดว่าทำไมเราถึงได้รับเลือก
ช่วงนั้นก็เครียดเหมือนกันนอนนี่ฝันเป็นภาษาฝรั่งเศส